เรื่องสยองตึกเช่าย่านพระรามสอง ซอยนี้จะเป็นซอยใหญ่ติดกับถนนเลยครับที่พักอาศัยแถวนี้เป็นตึกแถวแทบทั้งหมดบางก็สี่ชั้นห้าชั้นแตกต่างกันไปครับครอบครัวของเพื่อนเราเขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเองครับเขาต้องย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่าเพราะเจ้าของบ้านจะขายบ้านพ่อของเพื่อนเราตัดสินใจย้ายมาอยู่กับน้องชายเขาที่เช่าอยู่ตึกนี้คอควายครับเพราะมีหลายชั้นแบ่งกันอยู่แชร์ค่าเช่าจะได้ถูกลงสมมุติว่าเพื่อนเราชื่อพิมพ์นะครับพ่อก็พาแม่และพิมพ์เขามาดูที่ตึกโดยชั้นล่างอาของพิมพ์เป็นร้านเกมคอมครับพอขึ้นมาอีกชั้นจะเป็นชั้นลอยเอาไว้เก็บของเป็นชั้นโล่งๆไม่มีห้องไม่รกพอขึ้นไปอีกเป็นชั้นสองคนอาของพิมพ์กับแฟนนอนชั้นนี้ถัดไปเป็นชั้นสามครับมีสองห้องคือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้นสองขอเลยอีกยกห้องนี้ว่าห้องใหญ่นะครับหน้าห้องใหญ่นี้มียันติดหน้าห้องห้าแผ่นใหญ่ๆครับทั้งยันไทยจีนและห้องตรงข้ามที่ติดกับบันไดทางเดินขึ้นไปชั้นสี่ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็กนะครับเพราะขนาดห้องเล็กกว่าห้องตรงข้ามมากแม่เอกพิมพ์เห็นห้องเล็กก็เลยบอกว่าให้พิมพ์มานอนห้องนี้แล้วกันเล็กๆดีเหมาะกับนอนคนเดียวอาของพิมพ์ก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้นะห้องนี้นอนไม่ได้แม่ของพิมพ์ก็เอะใจว่าทำไมถึงนอนไม่ได้แต่อาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อพิมพ์ก็เลยได้นอนห้องใหญ่ส่วนพ่อกับแม่นอนห้องข้างบนชั้นสี่ครับก่อนย้ายเข้าไปอยู่แม่ของพิมพ์คุยกับพ่อว่ามันแปลกๆนะทำไมห้องนั้นถึงนอนไม่ได้พ่อพิมพ์ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอกนอนห้องใหญ่ก็ดีแล้วกว้างๆมีระเบียงด้วยคืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ครับพิมพ์เล่าว่าปกติไม่เคยนอนคนเดียวเลยนี่เป็นครั้งแรกตอนนั้นเวลาประมาณสามนาฬิกาทุ่มครับพิมพ์อาบน้ำเตรียมตัวนอนแล้วเพราะเหนื่อยกับการจัดเก็บของพิมพ์นอนหลับไปครับพิมพ์เล่าว่ามีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตูเหมือนพยายามจะเปิดเข้ามาพิมพ์ก็ตกใจตื่นขยิบโทรศัพท์มาดูเป็นเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วพิมพ์บอกว่าตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไปเพราะคิดว่าอาหรือแม่คงจะมาเช็คว่าหลับไปหรือยังเช้ามาพิมพ์ก็ถามว่าเมื่อคืนใครไปบิดลูกบิดประตูห้องหรอคำตอบของคนในบ้านคือไม่มีครับอาเข้านอนตั้งแต่สี่นาฬิกาทุ่มส่วนพ่อแม่ก็หลับเวลาเดียวกับพิมพ์พิมพ์ก็งงครับเพราะมั่นใจมากว่าไม่ได้ละเมอวันต่อต่อมาก็ยังเมื่อเสียงแบบเดิมเวลาเดิมครับคราวนี้หนักขึ้นเพราะเหมือนพยายามบันประตูมีเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกประตูเหมือนต้องการจะเข้ามาพิมพ์กลัวคะไม่กล้าลุกไปเปิดไฟดูได้แต่นอนคลุมโปงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรื่อยๆจนบางครั้งพิมพ์มาบ่นที่โรงแรมว่าเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยหลังจากนั้นครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ครับประกอบกับว่าเจ้าของตึกเขาอยากได้ตึกคืนคือตอนแรกที่เขาให้ช่างมาทำใหม่เพราะจะให้ลูกชายอยู่แต่เพราะเกิดเรื่องไม่ค่อยบวกกับใครมาเช่าก็อยู่ได้ไม่นานมีอาของพิมพ์ที่อยู่ได้นานที่สุดเขาจึงตัดสินใจมาขอให้ย้ายออกครอบครัวพิมพ์ไม่ค่อยลำบากครับเพราะของน้อยแต่อาพิมพ์นี่สิไหนจะของส่วนตัวคอมในร้านอีกเมื่อพิมพ์ย้ายออกจากที่นั่นมาแล้วแม่พิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้นที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตีสาม พ่อพิมพ์ก็พูดว่าไม่เคยคิดนะว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว ตอนแรกพ่อพิมพ์มีความเชื่อแบบกึ่งครับว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง พ่อบอกว่าวันนั้นกลับบ้านมาเดินขึ้นบันไดชั้นสี่ประตูห้องอยู่ต่อจากบันไดเลยครับ พ่อพิมพ์เห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆผมยาวปิดหน้า ชุดขาวยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู ชั้นสี่มีหิ้งพระของพ่ออยู่ครับ พ่อของพิมพ์ชอบสะสมพระ พ่อพิมพ์ก็ตกใจนะคะแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วเดินผ่านผู้หญิงคนนั้นแล้วเข้าห้องไป ใจแข็งมาก เราได้ฟังเรื่องนี้จากพิมพ์ก็ขนลุกเลยครับ เราเคยไปทำงานกลุ่มบ้านพิมพ์ตอนที่พิมพ์อาศัยอยู่ที่ตึกนั้น แต่ไปตอนกลางวันแล้วอยู่แค่ชั้นลงที่เป็นร้านเกมกับชั้นลอยครับ เราคิดว่าที่พ่อพิมพ์เห็นผู้หญิงคนนั้นอาจจะด้วยเพราะพ่อพิมพ์มีเอซนถึงได้เจอกับตัวเลย ไม่มาเป็นเสียงเหมือนที่คนอื่นคนอื่นเจอ ส่วนอาหับแฟนเขาไม่เคยขึ้นมาบนชั้นสามเลยครับ อยู่แค่ชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นมานอนชั้นสองแค่นั้นจริงๆอาจเพราะอารู้ประวัติที่นี่เลยไม่ขึ้นรอหนูมาอยู่ เรื่องที่พิมพ์เล่าให้เราฟังก็มีเท่านี้ครับ พิมพ์ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เจอเองกับตัว ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรื่องหลอนด้วยนะครับ